นะคะ เลือกได้เลยนะคะสำหรับอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ เลือกสินค้าดีๆ ไปดูแลสุขภาพกันนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับ ห้าสิบ แชร์ จากคุณป่าเทพด้วยนะคะ หน้าจอนิศาชล ห้าสิบเจ็ด แชร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแอดมินนะคะ คุณป่าเทพปฏิมานะคะ ฝากทุกท่านจับมือเกี่ยวก้อยคุณป่าเทพปฏิมาด้วยนะคะ ป่าเทพปฏิมาเป็นผู้ควบคุมห้อง เป็นผู้ดูแลช่องให้นิศาชลนะคะ ขอบคุณค่ะคุณยายเมจินะคะ คุณยายเมจินะคะ แชร์ไลค์ให้กับนิศาชลแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์ไลค์เข้ามาส่งมอบหัวใจทองคำนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อากาศหนาวๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าคิดจะเลือกบอดี้โลชั่นบำรุงผิวนะคะ ก็มาดูสินค้าในตะกร้านิศาชลได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ เลือกได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีตะกร้าอยู่แล้วนะคะ ดึงไปใส่ตะกร้าของตัวเองเลยค่ะ จะได้คอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนิศาชลที่แบ่งให้นะคะ ก็เนื่องจากเป็น shop นะคะนิศาชลเป็น shop ค่ะ เป็น seller นะ